บ่พี่น้องครับ ตอนนี้กำลังได้ที่แล้วครับ ย่างปลาข่อใหญ่พี่น้อง บรรยากาศเผาปลาครับ พี่น้อง ใกล้จะสุกแล้วครับใกล้จะสุก นี่ครับ กระเสียงฟ้าห้องแหน่เล็กน้อยครับพี่น้องเพราะว่า อากาศก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนครับ บรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนา อาหารอีสานจั่งซี้ก็ ถือว่าหายากครับ สำหรับ
สั่งได้เลยแล้วเจ้าบัดนี้ ไปอีกสองเดือนสิพันเดือนก็คือ
อันนี้ครับ นะ
แกไปของไหน
สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเนาะค่ะมื้อนี้
ครับพี่น้อง
มื้อนี้ค่ะมื้อนี้พามาเลาะทุ่งอีกแล้วจ้า เดี๋ยวจะพามาเบิ่งเครือญาติเนาะจ้ะพี่น้องร่วมโตของญาติจะมากินข้าวปลาอยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาจ้ะ
นี่ก็มาครับทีมงาน สร้างน้อยพาเพื่อนครับ
นี่ค่ะ
ครับ ช่างน้อยพาเพื่อนครับผม
มาพอมาพบพ้อกันอีกแล้วเนาะค่ะมื้อนี้
มา ขับป้ามาเนี่ย
ช่างน้อยพาเพลินเพิ่นกะ เพิ่นจะมาโชว์ฝีมือในการตึกแหค่ะมื้อนี้จะหมานบ่ค่ะ
เมนูเมนูเฮ็ดหยัง
เดี๋ยวจะพาไปลุ้นไปชมกันเนาะพี่น้อง
ย่างปลาตัวมันนี่ ย่างผมมองพี่น้อง
ตอนนี้ไอ เพิ่นมาอันเพิ่มพลังก่อนเนาะค่ะเพิ่นว่ามากินสั่วบักม่วงเอาจัดจาดเอาจวดๆจักหน่อยเนาะค่ะ
หนีไปจัก
ขอบคุณค่ะให้เครือญาติ
หมุนลงเด้อหมุนลง
<laughs>
สวัสดีครับหน่อยสวัสดีครับหน่อย
เด็กสามขวบค่ะพี่น้องนั่น
ใส่จานมัน
ไปมาจะเที่ยวทะเลมามาจะ
ใส่จาน
ไปทะเลหัวก็มาพี่น้องแหล่จังหน่อย
<laughs> หลานค่ะหลาน
บักหวาต้องพูดตอนนี้
เสียบยัง
ตักปักมองใส่จานหนึ่ง
<laughs>
ปลาไทย พูดได้เป็นจะเสียบคุยครับ
คุณค่ะพี่น้อง
เสียปากเสีย
กำลังกินบักม่วงอยู่ค่ะ
ปากเสียนะไป
มันนั่นแก่น
เขาแกนละ
ทั้งนั้นก็บ่เข้า
บ่
มันบ่แดงบักพริกเด้พี่น้องบักบักม่วงเฮิม
กินบัก กินบักม่วงนำกันเด้อจ้าอันแกหนึ่งกินสั่วค่ะแกหนึ่งเอาอันตุ้ยหมากสดๆเลยค่ะ
หุ่นครับญาเตียว
คุณย่าแต้วตึกสะดุ้ง
ตึกสะดุ้งพี่น้อง มันเรื่องเฮ็ดเรื่องปลาพี่น้อง
อันนี้เนาะค่ะย่าแต้วผู้หมานเฮ็ดจ้าทีมงานเก่าค่ะ มาเล่นกลางทงกลางนานะจ๊ะพี่น้อง จะหมานปลาบ่ค่ะจะได้กินง่ายจะได้กินสวยบ่เนาะค่ะมามาลุ้นมาชมกันจ้า
เดี๋ยวเฮียเพียงยาว
นะครับพี่น้องครับ ตึกแหมาแล้วเฮาก็ตัวบักม่วงพี่น้อง ตัวบักม่วงกินเหลี่ยมซะวัน
ก็ใส่พริกหลายค่ะ
จะเสียบเลยผม
บักพริกบ่เผ็ดพี่น้องพริกย่ำนี่
<laughs>
เสียบมึงนู่นพี่มึงเห็ด
บ่เผ็ดบ่เผ็ด
บ่ได้นอนหลับเด้อคิดย่ำก็ได้
อืม แบบแซ่บพี่น้อง
แบบแซ่บ
ค่ะพามากินข้าวปลาค่ะ
เปลี่ยนบรรยากาศจังหน่อยครับทุ่งไฮ่ทุ่งนา
ทั้งพี่กับแก้วหวานจ้ะนี่ทั้งพี่
รู้สึกมันเป็นแซ่บจังมอง
มาลุ้นกันพี่น้องข้าวสวยมื้อนี้สิเป็นเมนูแบบใดพี่น้องกำลังดังไฟอยู่ครับ
ค่ะไอ้ทางนี้เนาะค่ะเพิ่นกำลังเฮ็ดหม้องย่างปลาอยู่ค่ะ หม้องย่างปลาจ้ะ
ครับพี่น้องครับ เฮ็ดทานย่างปลาคอใหญ่พี่น้อง
เก่งในเพีย
<laughs>
พอกันคือเก่าครับ ผู้ย่างปลาคอใหญ่พี่น้องต้องใส่ไม้ใหญ่ มันจังสุก ใส่ไม้ไผ่บ้านเฮานี่นะครับพี่น้องมันจังจะหอมดีครับ
เดี๋ยวจักหน่อยก็จะเอาปลาข่อใหญ่มาย่างให้เบิ่งเนาะค่ะพี่น้องมากินข้าวสวยนำกันจ้า
มากินข้าวปลาครับวันนี้ก็ได้เชิญทีมงานเพิ่นมาครับ
ค่ะ
ป้ารุ่น ป้ารุ่นกับมาครับป้ารุ่นครับ
เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งหนองสาเนาะค่ะ พี่ค่ะมื้อนี้ป้ารุณเพิ่นก็จะมากินข้าวสวยนำจ้ะพี่น้อง
สวัสดีจ้า
เป็นแขกผู้มีเกียรติครับวันนี้ครับ
<laughs> มื้อนี้ป้ารุณสวยเด้อค่ะวันนี้
เขาเขา
<laughs> เพิ่นไปไลฟ์สดมาเนาะค่ะไปเพิ่นเพิ่นไปไลฟ์สดมานี่ไอ้ช่องป้าแจ๋วค่ะ
เอา
เพิ่นเดี๋ยว
อิหล่าบ้านนาเอิ้นมากินข้าวเที่ยงนำค่ะ แต่ว่า นั่งเฝ้าห่มบักม่วงท่าปลาเผาซะก่อนเนาะ
ลีลาจังหน่อยครับลีลาจังหน่อย
<laughs>
<laughs> ผู้บอกป่าลีลาจังหน่อย
ค่ะเดี๋ยวจะพาไปเบิ่งอัน <laughs> เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งผุนค่ะที่เพิ่นอันจับปลาเนาะค่ะเดี๋ยวไปไปเบิ่งก่อน
ปลาก็สร้างหน่อย
ก่อนจะเอามาย่างเนาะค่ะเดี๋ยวพาไปเบิ่งหนองสาเนาะจ้ะ ทางผุนพากันเฮ็ดอิหยังเดี๋ยวพาไปเบิ่งค่ะ
เปิดคลิปไปเลยมึงไม่ยัง
ได้
ครับ
สวัสดีครับลูกชายเนาะค่ะ เพิ่นมาเล่นน้ำค่ะอันนี้ย่าแต๋วคนหมานเห็ดเนาะค่ะ <laughs> เดี๋ยวมาเบิ่งกันค่ะว่าเราได้อิหยังค่ะเพิ่นเอาอันแยงมาสอนจ้ะ
ปลาซิวหน่อยกับกุ้ง
นี่ค่ะ อู้ยเบิ่งโตกุ้งค่ะพี่น้องเบิ่งแน่ล่ะค่ะ ไอ้ปลาซิวเนาะจ้ะปลาซิวเราเอาไปอูเนาะ
ชิมีเอง
อูแซ่บๆค่ะ อูแซ่บๆล่ะเอาไปบ่ายข้าวร้อนๆเนาะจ้ะพี่น้องคือสิแซ่บเนาะค่ะ ก็ตอนนี้เนาะค่ะย่ากับลูกชายเนาะค่ะเพิ่นก็กำลัง เอาแยงค่ะมาสอนปลาน้อยเนาะค่ะพี่น้อง การหาอยากหากินเนาะค่ะของไอ้ไทบ้านเราเนาะค่ะหากินกันแบบนี้ล่ะจ้ะ กินอยู่หนองสาเจ้าของเนาะค่ะ น้ำก็บ่เลิกค่ะนี่น้ำบ่เลิก
ทำจังหน่อยยังสิเป๊ะ หดดอกไม้พี่น้อง
ใช่เด้อสวย
ผู้ซอยครับผู้ซอย
เบิ่งวิธีย่างปลาเนาะค่ะ ย่างแบบ อั่น บ้านบ้านค่ะ
พี่น้องครับ ย่างปลาค่อยใหญ่บางคนก็ว่ามันบ่สุกพี่น้องเขาต้องใส่ไม้ใหญ่ๆความร้อนมันสิเข้าไปหลายพี่น้อง
โอ้ย
มันจะต้องสุก <laughs> ขออนุญาตขันนิดหน่อยพี่น้อง <laughs> นี่นี่ครับ อยู่มาเป็นแบบนี้ครับ
กำลัง
คุณครับทานย่างก็เตรียมเรียบร้อยแล้วพี่น้อง
กำลังจะย่างกำลังจะย่าง
นี่ย่างปลาสู้ปลารุ่นกินครับ
มากินข้าวน้ำกันนะครับเด้
เปลี่ยนบรรยากาศ
อ เอฟ ซี ทุกคน
เพิ่นก็ห่านห่านย่าง
เอามาโทรศัพท์จับรุ่นเปิด
เอ่อ ตอนนี้เนาะค่ะกำลังจะเฮ็ดช่วยกันอยู่ค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ป้ารุ่นหา
ตรงมาแจกดูบ่พ่อแก่
ป้า
แนว
บ่ล่ะต้องแจกดู
รุ่นหา
แนวเบิ่งแหน่สุกแตกเด้อ
ป้ารุ่นหาทาก่อนค่ะ
ค่ะ เบิ่งผู้ช่วยค่ะ
โอ้สวยเนาะ
ค่ะ
แบบคักเลย
โอ้แบบบักคักว่าซั่น
<laughs>
ครับเขาเขาจะว่าถอดเกล็ดพี่น้อง
เพิ่นว่าเอาเอาเกลือ
ถ้าเขาถอดเกล็ดเนี่ยมันมันจะใหม่ใหม่ก้อนซุกพี่น้องภาษาอีสานเนาะเอิ้นว่ามันใหม่ก้อนซุกครับ
เอาเกลือโอบหลายๆค่ะ สดอยู่บ่ค่ะ
สดสดครับสด
หางดินดอกๆเลย เพิ่นว่าให้เอาเกลือใส่หลายๆ ค่ะเขาก็จะโอบให้รอบโตเลยค่ะ
ค่ะ มาชมบรรยากาศเนาะค่ะพี่น้อง อยู่กลางทุ่งกลางนาของคนอีสานค่ะ
เมื่อนี้แดดบ่ร้อนเนาะ
ค่ะ
เมื่อนี้พอดีเลยอากาศพอดีเลย
อากาศดีค่ะมื้อนี้
เวลาก็บ่ได้ฮดดอกไม้ครับหมู่บ้านฝนตกแห้งพี่น้อง
<laughs>
ก็เลยพากันมากินข้าวปลาจังหน่อย
อืม
อยู่ใกล้ใกล้บ้านนี่ล่ะค่ะ หนองสาก็ ค่ะ ก็เลย
ได้บ่ได้บ่ซ้ำนี่ได้บ่
ใกล้ๆซ้ำใกล้ๆสำนักงานนี่ครับเดี๋ยวเห็นสำนักงานอยู่
ได้
ซ้ำนี่ได้บ่จ้า
<laughs> โอเคโอเค
โอ้
โอ้ยแบบงามเลยซ้ำนี่
ค่ะ ป้ารุณก็เป็นกุ๊กอีกผู้หนึ่งเนาะค่ะมื้อนี้ มา เพิ่นมาเหยียบปลาย่างด้วยตนเองเลยค่ะมื้อนี้
อืม เกลือใส่หลายๆเพราะว่าจะได้ซึมเข้าไปในเนื้อปลาให้มันแบบว่า นัวขึ้นเนาะ
มาจักหน่อย
ใส่ใส่เกลือหลายๆนี่มันสิช่วยดับกลิ่นคาวได้บ่
ได้ค่ะ ได้ อันนี้คือย่างแบบธรรมชาติค่ะ แบบบ่ต้องใช้หีบเนาะค่ะพี่น้อง บ่ต้องใช้เหล็กย่างค่ะ พู้นค่ะเตา
จ้าแล้วแล้วค่ะ
เตาเนาะค่ะ
สิออกมาประมาณนี้ค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวเราเอาไปใส่ อั่น หม้องย่างเลยค่ะ
โอ้ลงเป็นลงมือเองครับเป็นลงมือเองครับ อืม นี่ครับ
เห็นค่ะ
อาหารอีสานบ้านหน้าเฮาครับ
อืมก็สิประมาณนี้เนาะค่ะเนาะ
อื ม ตันซ่อนบ่ค่ะ ย่างปลาข่อใหญ่จ้านี่
เดี๋ยวมันสุกอีก
ค่ะ
ไปครับตำบักฮุงตำมะละกอพี่น้อง เอามาตามพุ่นแล้วครับบ้าน เพิ่นปลูกไว้พุ่นแล้วครับป่ารุ่นแล้วปลูกน้ำ สำนักงานฟินแลนด์พุ่นแล้วครับ กับดูแลช่วยกันนะพี่น้อง บักเขียบักฮุงบักพริก นี่ว่าบักพริกอิหยัง
<chuckles> พริกขี้หนู <chuckles> พริกขี้หนู <chuckles> เดี๋ยวจักหน่อยเนาะค่ะ เดี๋ยวจักหน่อยมันสุกก็จะเอา อั่น ให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งกันเนาะค่ะ ตอนมันสุกค่ะ
บากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับพี่น้อง
ขอบคุณค่ะ เบิ่งหม้องย่างโลดค่ะ <laughs> เดี๋ยวไปเบิ่งบรรยากาศอยู่หนองสาอีกค่ะ
ไปใส่ไปกันครับทีมงานครับ
ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวไปเบิ่งบรรยากาศในหนองสาอีกเนาะค่ะ
ไอ้เทียนไว้มากครับมื้อนี้ข้าให้ลงสี แวะไปเอื้อนเพิ่นอยู่
อันนี้ก็คือวิธีการสอนค่ะ
ไฟไล่ออกหน้ามันจะไปถือ
<chuckles>
มาพี่น้องมามามา ขับปลากันครับ
พู้นค่ะ ช่างน้อย
สอนกุ้งสอนกุ้ง
ค่ะ มื้อนี้ก็ หาอยากหากินซะก่อนเนาะค่ะ มื้อหน้าเราก็จั่งไปลุยงานกันต่อเนาะค่ะ พู้นค่ะลูกชาย อันนี้วิธีไล่ปลาค่ะ ไล่หนี ไล่หนีบ่จักค่ะ
ไล่หนีเลยเขาไป
<laughs>
เอาพี่น้องเอาเบิ้งกุ้งพี่น้องเอาเบิ้งกุ้ง
<chuckles> เดี๋ยวไปเบิ่งใกล้ใกล้เนาะค่ะ เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งใกล้ใกล้ว่าช่างน้อยเพิ่นสอนเพิ่นจะได้อิหยังเนาะค่ะ นี่ค่ะ นี่เนาะค่ะ ช่างน้อยเพิ่นก็ สอนกับพ่ออิหล่าบ้านนา ชาแนล เนาะค่ะ เดี๋ยวไปเบิ่งกันค่ะว่าเพิ่นได้อิหยังเนาะค่ะ
มาพี่น้องมาครับเบิ้ง
ได้หยังน้อช่างน้อยน้อ
ปลาซิวกับพี่กุ้งกับพี่พี่น้อง
โอ้ เดี๋ยวไปลุ้นกันค่ะ
หมกปลาซิว
เดี๋ยวไปเบิ่งกันค่ะ
นะครับ วิถีอีสานบ้านเฮาครับผม
ว่าได้อะไร
เดี๋ยวบักหลายเห็นบ่ลาตี
พี่น้อง
ห้วยฮักเลยว่ะ
นี่ค่ะ อืม
ปลาซิวพี่น้องพี่
หน้านี่บ่
พี่ได้พี่ได้พี่งามงามพี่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 
ได้บ่ล่ะ ได้บักหลาย
ได้ครับ พี่น้องวิถีบ้านเฮา
อืมเบิ่งโต
อาวุธนี่นี่อาวุธ
นี่ค่ะ
มาพี่น้องเด้อ
เก็บเอากุ้งเก็บเอา
สอดด้วยหมกครับ
ที่ที่ดอกจังมา
นี่อาวุธล่ะ
เออ
อันนี้เนาะค่ะ ก็ได้
เอากุ้งใส่หันเด้อ
ได้ปลา
เออ
ได้ปลาซิวกับกุ้งเนาะค่ะ ก็เอาไปอูแล้วค่ะปลาซิว
แม่เสียวตาไง
เดี๋ยว มา
<chuckles>
ลุงหน่อยสิสอนอีกกูบ่
เตรียมตาประจำเนี่ย
อืมพอละ
หมดแล้ว
บ่ถือดอก
ในมกแล้วพี่น้องในมกแล้วในมกแล้ว
เต็มตาแล้วบ่มาสิ
เดี๋ยวเอา
ได้พี่น้องเด้อ
คุณค่ะ
ไว้ก่อน
กินบก ปลาซิวน้ำกันพี่น้อง
เตอคือบ่มาเก็บกุ้ง
มีแต่แนวกินเลย
สะดุ้ง
นั่นล่ะ
พี่น้องเดี๋ยวเบิ่งครับ
อยู่กลางหนองสาพู้นค่ะ
รอน้องสา บ่จักข่าวว่าจะบุกห่วง
เตอมาเก็บกุ้งแม่เตอย่าสิเก็บปลา
เอาสวิงขึ้น
เอาสวิงอยู่ไส
นั่นเด็กเอ้ยบ่แม่น
สะดุ้ง
สะดุ้ง
เก็บเอากุ้ง
พอดีมกเจ้ามกหนึ่งพอดีกัน
เก็บเอากุ้ง
พี่น้องเด้อมาเด้อมาเด้อ
เต้นฉันก็ตำบักหุ่ง
<laughs> เอาอันยุบกุ้งสดห้อยตำบักหุ่งโลดบ่
อืม
ค่ะตอนนี้ก็อีกจักหน่อยเนาะค่ะก็จะพากันกินข้าวเที่ยงล่ะค่ะก็บ่แม่นข้าวเที่ยงปานใดดอกค่ะข้าวสวยข้าวง่ายข้าวบ่าย <laughs> มันบ่ายเนาะค่ะ
เขาสวยเขาสวยตาเหลือก
<laughs> ตอนนี้ป้ารุณเพิ่นก็เป็นฝ่ายยำบักหุ่งอยู่ค่ะ
ค่ะ ซับหุ่งค่ะ
<laughs> แผนกแม่ครัวเนาะจ้ะพี่น้อง อีกฝ่ายพู้นค่ะเพิ่นก็ย่างปลาข่อใหญ่อยู่จ้ะเดี๋ยวพาไปเบิ่งเนาะค่ะ ปลาข่อใหญ่เราสุกแล้วยังเนาะค่ะ เดี๋ยวไปเบิ่งกันค่ะ นี่ค่ะฝ่ายย่างปลาค่ะ
ย่างปลาข้าวใหญ่พี่น้อง ห้อมแล้วพี่น้องห้อมแล้วครับห้อมแล้ว
โอ้สีเหลืองๆจักหน่อยล่ะเนาะค่ะ
ครับเดี๋ยวเดี๋ยวไป
พี่ค่ะ
เที่ยวเราบ่เขานั่น
เสื้อไฟปลารุ่นมันครับ
โอ้
ทีมงานครับ ก็พอง่ายๆก็
เอาก็สิไปเกี่ยวไก่แล้วเนาะ
เป็นเป็น ผู้ตกแต่ง
น้ำมันถึงไปก็มีนาปังค่ะว่าซั่น
น้ำมัน นี่แหละครับ ฟินแลนด์นี่แหละครับ ตกแต่งบ้านตกแต่งสวนครับ บอกง่ายๆกับ หัวหน้าหมู่ครับหัวหน้า
<laughs>
<laughs> อันนี้ก็ เฮ็ดซอยเพิ่นครับเพิ่นเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ครับเพราะว่าเพิ่นเฮ็ดหลายอย่างครับ
ค่ะ ค่ะ
แต่ละมื้อ จะต่อเติมบ้านมาจะ เฮ็ดสวนครับ ปลูกดอกไม้ ทุกอย่างพี่น้อง ครับวันนี้เลยเปลี่ยนบรรยากาศจังหน่อยครับ สังสรรค์กันจังหน่อยอย่างปกคอครับ
เดี๋ยวพาเบิ่งเนาะค่ะ ตอนนี้กำลังเหลืองล่ะค่ะ กำลังงามค่ะ
โอ้จะแซ่บเถอะ
พู้นค่ะ สีสันค่ะ
ครับผู้ตึกแฮก็สร้างหน่อยพาเพื่อนพี่น้อง <laughs> ผู้เพิ่นจับปลาขึ้นมาครับ
ครับพี่น้องขอแท้
ครับสร้างหน่อย
เบิ้งที่เบิ้งซุปที่พี่น้อง
บรรยากาศของมื้อนี้เนาะค่ะ
อย่างปลาโคใหญ่พี่น้อง
นี่ค่ะ อากาศค่ะ ก็เมฆหลายค่ะ เมฆหลายมื้อนี้ ครึ้มจักหน่อยเนาะค่ะ พอดีบ่แดดบ่ร้อนเนาะค่ะ
ครับห้อมสิสุกแล้วพี่น้องครับ
เดี๋ยวจักหน่อยจะพามาชมบรรยากาศการกินข้าวสวยนำกันเนาะค่ะพี่น้อง
โอ้ โอ้พี่น้อง มึงเนื้อครับมึงเนื้อ
ก็เป็นตาเบิ่งว่าจะม่วนกันขนาดไหนเนาะค่ะ เดี๋ยวรอชมสักครู่
เมนูอีสานบ้านเฮาก็กินกลางทงไร่ทงนานี่แหละครับพี่น้อง ย่างปลาตำบักหุ่ง ป้ารุณเพิ่นว่าไปแต่ในเมืองเห็นตั้งแต่ไก่ย่างกับตำบักหุ่งเนาะมื้อนี้มา เผาปลาคอพี่น้องปลาคอเผาปลาคอครับตำบักหุ่ง ครับ บรรยากาศครับเราต้องเตรียม ให้ครบพี่น้องเพราะว่ามันบรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนจักหน่อย <laughs> บ่ พี่น้องครับ ตอนนี้กำลังได้ที่แล้วครับ ย่างปลาข่อใหญ่พี่น้อง บรรยากาศเผาปลาครับ พี่น้อง ใกล้จะสุกแล้วครับใกล้จะสุก นี่ครับ กระเสียงฟ้าฮ้องแหน่เล็กน้อยครับพี่น้องเพราะว่า อากาศก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนครับ บรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนา อาหารอีสานจั่งซี้ก็ถือว่าหายากครับสำหรับ
สั่งได้เลยแล้วเจ้าบัดนี้ ไปอีกสองเดือนสิพันเดือนก็คือ
อันนี้ครับ นะ
บัน
ทีมงานเพื่อสิได้กินแบบนี้ครับมีแต่
สู้ไป
ไก่ย่างตำบักหุ่งส่วนมากพี่น้อง <laughs> นี่เอาเผาปลาข่อใหญ่ครับ
บทนี้แล้วเนาะ
ครับเราต้องใช้ไม้ใหญ่ๆ
ดูโลกคลิปดูออกเพื่อนเนาะ
ไปไสก็ต้อง โทรเอิ้นกันพี่น้อง ทีมงานเดียวกันครับช่างน้อย ผู้นี้ตึกแหมันนะพี่น้องช่างน้อย
มาเด้อครับเด้อมาเด้อมาเด้อขอป้ากัน นี่ครับพี่น้องกำลังได้ที่ครับผม
ได้ที่แล้วครับ พี่น้อง
แค่นี้ล่ะมันน่าย่างพี่น้องมันนี่
เมืองกี่จอผู้ซอยครับผู้ซอย
ซอย สร้างหน่อยผ้าเพื่อเป็นมือกล้อง
ครับ
มุ้ยแต่เสียบตัวเนี้ย
อู้ห่อนห่อนไม้พี่น้อง เขาต้องใส่ไม้ใหญ่ๆครับย่างพวกใหญ่ มันก็จังความร้อนก็จังสิเข้าไปข้างในครับพี่น้อง
เทคนิคไปป่ะครับเนี่ย เทคนิคเทคนิคมาทำพี่น้อง นะครับป้าเข้าไปเบิ้ง ทางผุนเพิ่นนี่ไฟทางนั้นเพิ่นเห็นหยัง
สูบเบิดล่ะ
นะครับกำลังตำหุ้งพี่น้อง
นี่ค่ะมาเบิ่ง กำลังตำบักหุ่งยั่วๆสู่หมู่กินอยู่ค่ะ
หิวข้าวและจ้าอัน ท้องฮ้องและจ้า
เดี๋ยวจักหน่อยมากินนำกันค่ะ เอาชิมชิม เดี๋ยวมากินข้าวสวยนำกันเด้อค่ะจักหน่อยค่ะ
มันสุกแล้วบ่คือบ่บ่คือบ่ฮ้อนให้แม่เจ้าเนาะ
อืม มาเด้อพี่น้องมาเด้อมาเด้อจวดจวด
ตัวใดมันสุกผมว่าให้เรา
<laughs> ใช่ค่ะ
ปลาคอตัวนึงมาย่างอีก อย่าลืมว่าเก็บขวดไว้เด้อ
อืม
บ่ยกก็ได้ดอกเนาะ
เนี่ย
จ้าตอนนี้กับข้าวเฮาก็แล้วเรียบร้อยเฮาก็สิพากัน กินละค่ะ
กินกินข้าวเที่ยง
มาเด้อ
กินข้าวเที่ยงนำ
ครับพี่น้อง
ค่ะ มากินข้าวสวยนำกันค่ะ
กัน มาค่ะ พระสัน จังไดคลิปนี้เฮาก็เอาไว้ซ้ำนี้ซะก่อนเนาะค่ะเนาะ
ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องอิหล่าบ้านนา
ค่ะ
ชาแนลและช่องของป้ารุณ
อัน ทุกๆช่องของ
ของ
ชาแนลครับ
ทีมงานเฮาล่ะค่ะพี่น้อง
ของทีมงาน พาเพลินเนาะค่ะ
สาว จอย
หือ
ชาแนลครับ
ค่ะของป้า
แล้วก็ช่างน้อยพาเพลินครับพี่น้อง
ค่ะ
จ้า
จ้า
มากินข้าวสวยนำกันแซ่บๆนำกันค่ะ
ตอนนี้ได้รับเกียรติเป็นตากล้องครับช่างน้อยครับ
จ้า
ค่ะ
จังไดก็ซ้ำนี้ซะก่อนเนาะค่ะเนาะลากันไปก่อนค่ะ
ท้ายคลิปนี้ก็
โหลืมฝากลืมฝากกดไลค์กดแชร์ให้ป้ารุณนำแน่ให้ทีมงานอิหล่าบ้านนาน้ำแน่สาว
เฮ้
ค่ะ
จอยชาแนลแน่ล่ะกะ
จ้า
แล้วก็ช่างน้อยเนาะค่ะช่างน้อยค่ะ
ไอ้ช่างน้อยพาเพลินนะคะ
จ้าเพิ่นเป็นมือกลองอยู่นะคะ
ค่ะ
ค่ะ
เอาซ้ำนี้เนาะค่ะเนาะค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
เริ่มเลยจ้า
ถือถุงโอ้ทำพายมัน